อ่ะสวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้นะจากร้าน TS Big Bike นะครับและพบกับ
ครับและผมนกจัดไป มือขวาเฮียตี๋จัดให้
วันนี้นะขออนุญาตรีวิวรถเข้าใหม่3คันเฮ้ยรถที่อะไรวะเฮ้ย ทำอะไรกัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยทำอะไรกัน
เฮ้ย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 
ไอ้นก เฮ้ยเฮียถ่ายคลิปอยู่นะเว้ย ทำอะไรกัน
เฮ้ย
ล็อกก่อนล็อกก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าไปขัดขืนเขาดิ
อะไรมาเนี่ยอะไรมาเนี่ย
ทำอะไรมาไว้
อะไรมาเนี่ย
ทำอะไรไว้
ฮะ
เรื่องอะไรกันครับพี่
ฮะ
เรื่องอะไรกันครับ
ฮะ
ไม่จ่ายค่าไฟฮะ ไม่จ่ายค่าไฟ
อ่ะ
ไม่ติดค่าไฟที่ไหนมา
โอ้ยเฮียติดเนี่ยของรัฐเนี่ยแหละโอ้โหเฮียทุกวันนี้จะแย่งงูแดกอยู่เลยเนี่ย
ฮะ แย่งงูแดก เฮ้ย มาจากที่ไหนกันเนี่ย
อ่ะ
ไอ้น้องพี่ถ่ายคลิปไว้อยู่เนี่ยเป็นหลักฐาน มึงดูไบเลยเหรอ
ดูไปดูไป
เยี่ยดูไบเยี่ยพูดไทยชัดขนาดนี้ไอ้สัตว์
โอ้โห
อยู่ไทยมาหลายปี
ไหนพูดดูใบเนี่ย
ไอ้นี่กุญแจมือของจริงเลยว่ะ
โอ้โหแม่งเล่นของจริง
มีดเมิดจริงเลยว่ะ
แม่งเล่นของจริงเลย ดูดิ
เหี้ย ถ่ายป้ายทะเบียนรถไว้ก่อนดีกว่า เราส่งให้ตำรวจ
อ๋อ
อ่ะแล้วมันจะเคลียร์เขาเมื่อไหร่เนี่ย
อะไรนะ
จะเคลียร์เขาเมื่อไหร่
รอแม่งค่าไฟลดก่อน
รอค่าไฟรถนะ
เออ
นี่นะเพื่อนๆน้องๆหนูๆดูเป็นตัวอย่างเลยนะ
ค่าไฟไม่จ่ายเนี่ย
ไม่จ่ายค่าไฟนี่นะลุงเขาเอาจริงนะ
เดี๋ยวแม่งมาอีกรอบมึงค่าน้ำอีก
นี่ทีมอุ้มเลยนะ
<laughs> ทีมอุ้มเหรอ
นี่ทีมอุ้มทีมอุ้ม
ไม่จ่ายค่าไฟเนี่ยนะ
ทีมอุ้มลุงเขา อ่ะเหี้ยช่วงนี้กำลังหิวเลยไอ้เหี้ยขึ้นหมดค่าน้ำมันก็ขึ้นอ้าวไอ้เหี้ย
ขึ้น
มึงแม่งมาจากดูไบน้ำมันถูกเลยไอ้สัตว์
แม่งสตาร์ทตลอดน้ำมันถูก
โอ้โหไอ้ห่าอ่ะ น้ำมันก็แพงค่าไฟก็แพง
แพง
ค่าน้ำก็ขึ้น
ขึ้น
ค่าของชีพ
โอ้แม่งขึ้นค่าครองชีพแม่งขึ้นชิบหายเลย
ขึ้นไปไหน
แต่ขึ้นแม่งขึ้นโอ้โหนู่นเดี๋ยวนี้
อะไร
25 บาทแม่งซื้อข้าวไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
แดกไม่ได้แล้ว
ค่าครองชีพหมายถึงเงินเดือนอ่ะ
อ๋อค่าครองชีพมันไม่ใช่พวกการใช้สอยแบบไม่อะไร
เอามีดออกเดี๋ยว
อ่ะพี่อ๋อ
มันจะโดนมันล็อกกุญแจมือไว้ดัดสันดานก่อน
โอ้โห ไอ้เหี้ยแล้วแม่งล็อกซะแน่นเลยดูดิ
นะ
แดงเลย
อันนี้ดูไว้เป็นตัวอย่างนะ อย่าคิดหือ
อย่าหือ
อย่าไม่ใช่อย่าหือกับพวกเรานะอย่าหือกับลุง
ใช่
นะ เอาวันนี้รีวิวแบบอย่างนี้
อ่ะรีวิวอย่างเงี้ย
รีวิวอย่างนี้
โอ้โห
อ่ะ
สุดยอด
ไปเว้ย ทีมอุ้ม อ่ะเอาวันนี้ <laughs> รีวิวรถโดยนกคลองไผ่ เหมือนเดิม ไอ้สัตว์เนี่ย ล้างไม่ดีกูบอกเลย
อ่ะแม่งลาไม่ดีเลย
ล้างไม่ดี
ดูดิเนี่ยต้องมาอยู่ตกอยู่ในสภาพนี้อีกแล้ว
อ่ะ จะดราม่าใส่กูอีกวะเนี่ยวันนี้
อ่ะ
ฮะเอ้ยเล่นอะไรอย่างนี้
ไม่ต้องดราม่าไม่ต้องดราม่า
ฮะ
อย่าไปถืออะไรเยอะแม่งเมื่อยวางมั่ง
คืออย่างนี้ มันรู้ตัวไง ว่ามันจะโดนแล้ว
ใช่
อันนี้เอามาแก้เคล็ด
แก้เคล็ดแก้เคล็ดแก้เคล็ด
ก่อน
แก้เคล็ดแก้เคล็ด
โดนล็อกปุ๊บจะได้ไม่โดนอีกไง
จะได้ไม่โดนแล้วไม่โดนเราโดนแล้ว
ใช่ไหม โดนไปแล้ว
โดนไปแล้ว
อยู่งี้2 วันได้ปะ
โอ้โหไม่ไหวแล้ว
เอารีวิว
ไม่ เอารีวิว
รถเข้าใหม่กุญแจไม่มีด้วยดอกมันอะ
อ่ะ ไม่มี เดี๋ยวต้องใช้ไอ้เนี่ยที่ตัดทาง เดี๋ยวเรียกไอ้นี่เลย
รีวิวรถเข้าใหม่3คัน Z900 ปี 18 SE หายากหาเย็นแต่ที่นี่มีนะ
อ่ะ
mt09 ปี 2016 และ Ninja 400 ตัว HG
อ่ะ
HG นี่คืออะไรตัว keyless
ตัว keyless ตัว keyless
ตัว keyless เรียบร้อยแล้ว
ไม่มีกุญแจแล้วตอนนี้
นะ เอา
เนี่ย keyless
โอ้ยลำบากยากเย็นเลยกัน
keyless
ไอ้งี้เวลาถอดกางเกงถอดอะไรยังไง ถอดได้ปะ
ไม่ได้เกี่ยวได้อย่างเดียว
โอ้โหไอ้เหี้ยชาติหมา เอาไล่ที่นินจาก่อนเลย
อ่ะ
นะ Ninja 400 HG ปี 2020 สีดำฟ้า สีมันจะออกฟ้าๆหน่อยนะ
สีออกฟ้านิดนึง
แล้วก็ที่พิเศษเลยตรงนี้เนี่ยจากที่เคยมีสติ๊กเกอร์
อ่ะ
ตัวนี้จะเป็นลาย paint นะ
ใช่
เป็น airbrush ข้างในเลยจากโรงงานเลยนะแล้วก็กันล้มตรงรุ่นนะอุปกรณ์ตกแต่งก็
จะไม่มีละ ครับ
slip-on ปลาย Akrapovic นะฮะ ยางใช้ได้นะ
ครับ
แล้วรถนี่สภาพเนียนกริบไม่มีล้มไม่มีชน นะกริบเลยคันนี้
อ๋อนี่ท้ายสั้นท้ายสั้นทับได้
ท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้ นะ กุญแจอยู่ไหนอะ
นี่ keyless เนี่ยเป็น keyless แล้ว ปึ๊บ
ไมล์คันนี้อยู่ที่ 18,000 โลนะฟังเสียงก่อน
โอ้โห
น่รถปี
เป็นไงี
20
อ่ะโคตรแน่น
อ่ะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ผมตกใจนะนึกว่าพี่โดนจริงนะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่ผมเตรียมเลยนะ
โอ้แม่ง ทีมอุ้มนี่แม่งแบบเอาจริงเลยนะ
เมื่อกี้ผมเตรียมเลยนะ
อ่ะ
ไม่ได้เตรียมช่วยนะเตรียมหนี
อ่ะ <laughs>
เอ้า
โอ้โหรถแม่งแบบ
โอ้ พอ
โอ้โห
นะ คันนี้เอาหลักนี้นะเอาราคานี้ไปนะ
อ่ะ
119,000 บาท
119,000 บาท
ปี 20ที่ไหนขายเท่าไหร่ก็ช่างแม่งเถอะนะเอาต่อไป
โอ้โห
Yamaha MT 09 ปี 2016 สีเทา
ครับ
นะ ถังน้ำมันตอนแรกมันจะเป็นสีเขาเรียกว่าอะไร เป็นสีด้าน
ด้าน
อันนี้เจ้าของเขาเคลือบแก้วมาแล้ว
ใช่เขาคือ
ท่อ slip-on นะปลายจากสำนักใหม่ซาฟารีปลายเบสบอลปลายนี้แกถนัดเลยนะคิดอะไรไม่ออกก็ทรงนี้ตลอด
อ่ะ ถนัด ครับผม <laughs>
นะ กาดมะน้ำแต่งก็มี
อ่า
นะรถถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานมากๆยางเยิงนี่ใหม่
ใช่
นะยางรถโซ่พิลารี่สายฟ้า นะ โซ่สเตอร์ได้อยู่ นะโดยรวมถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานโอ้โหถังนี่เงาฉ่ำ
อ่ะ อืม
เงาฉ่ำเนี่ยนะบ๊ายบายนะ เอามาดูไมค์ คันนี้ 14,000 โล
ปึ๊บ
นะ
โอ้โหเสียงไม่แพ้
ชึ่งเดียวติด มีโหมด เฮ้ยโอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยแม่งโหดว่ะ
แม่งโหด
เฮ้ยไฟหน้า LED เฮ้ยไม่ LED ไฟหน้าเป็น ซีนอน
ซีนอน
เฮ้ยเป็น LED ก็ถูกแล้วนะ
เป็น LED แล้ว
เป็น LED
LED เปลี่ยนเป็น LED หลอด
นะ
LED
กันล้มมีเกียร์โยงนะปั๊มล่างแบมโบ้
โอ้โหท่อพี่ใหม่
พอ ลำบากไหมล่ะ
ฮะ
ลำบากป่ะ
ไม่ลำบากเท่าไหร่หรอก
กุญแจไม่มี
อ๋อแต่
กุญแจไม่มีเดี๋ยวนี้ผมมีวิชาโจรอยู่เนี่ยนี่
วิชาโจรวิชาโจรอันน่า ว่าเราราคาโจรได้ไหมไง
ออกได้เปล่าไม่รู้ เดี๋ยวลองแคะดูนะลองแคะดูนะ
อ่ะ ลองแกะลองแกะลองแกะ
สงสารมึงไงฮะ
ลองแกะลองแกะ
ลองแคะดู
ลองแกะ อันน่า
เป็นไง
ออกแล้วหนึ่งข้าง
นี่ดูไว้ซะนะไอ้พวกน้องๆหนูๆทั้งหลาย
ครับผม
นี่มันกุญแจมือที่ตำรวจสากลทั่วโลกเขาใช้กันนะนี่ กูใช้เพียงนี่มึงดูไขควงอันเดียวแม่งแกะได้ทุกอัน เวลามึงเกมนะมึงต้องมีละอุปกรณ์พวกนี้
พกไปเลยไม้แคะหงแคะหูเลย
เอ้ยแคะหูไม่ได้
ไม้อ่อนไปอ่อน
มันอ่อนไปนี่ไขควงวัดไฟปลายนี่จะงอหน่อยนึงปลายจะงอหน่อยนึงมึงเห็นป่ะเดี๋ยวโฟกัสให้โดน
อืม <laughs>
ปลายนี่มันจะงอหน่อยนึง ไหนดูอีกข้าง
อีกข้างอีกข้าง
เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยแม่งเฮียแม่ง
ฟุกหรือเปล่า
ดูเดี๋ยวก่อน
ข้างนี้แม่งแข็ง
ไม่ถนัด
ไม่ถนัด
นะวันนี้สอนเลยสอนวิชานี้เลย เอาไม่ออกแล้ว เอาไม่ออก <laughs> เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนก็ได้ไม่เอาอ่ะรีวิวรีวิวอีกกัน
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
นะไอ้ห่า เอาคันสุดท้าย คาวาซากิ Z900 นะ พีแรด900 SE หรือตัว
อืม
Special Edition ปี 2018 รถมือเดียวป้ายแดงสภาพนางฟ้าอุปกรณ์ตกแต่งหลายรายการไม่ว่าจะเป็นการ์ดหม้อน้ำ มือเบรกมือคลัตช์แต่ง
ครับ
ไฟเลี้ยวหน้าแต่งชิวหน้าแต่ง crash bar นะ หรือจะเป็น slip-on นะ ปลายดาบ
ไปดาบไปดาบ ทรงคล้ายๆไปดาบ
สโคโปวิดโอ้โห
ทรง HP
แล้วมีอะไรเนี่ย
HP HP HP
HP ด้วย
HP
เลเซอร์อีกต่างหาก
เลเซอร์
ไอ้ห่ามึงนี่ก็เข้าใจลอกเลียนแบบเขานะคนไทย นะ ถือว่าสมบูรณ์มากนางฟ้าทะเบียนแบบตัดนี่แค่ทะเบียนก็แดกขาด ขอบไม่มี
ขอบไม่มีไร้ขอบ
มันก็เหมือนนี่เหมือนขนมปังโฮลวีตอ่ะ
ใช่ ใช่
ถ้าพอไม่มีขอบแล้วมันจะเป็นไง
แพงขึ้น
แพงขึ้น
แพงขึ้น พอไม่มีขอบปุ๊บแม่งแพงเลย
นะโซ่สเตอร์ ใหม่กิฟ
ครับ
นะโอ้โหรถสภาพแบบนี้แววแบบนี้ครอบถังคาร์บอน
นี่ แฮนด์ก็เปลี่ยนแล้วเนี่ย
นะแฮนด์แต่ง
แฮนด์แต่ง
กุญแจ2ดอกบุ๊กครบ ไมล์อยู่ที่ 15,000 โลฟังเสียงฮะ เฮ้ย
โอ้โหเป็นไง
ไอ้ท่อนี่มันเสียงมันออกนิ่มยังวะ
นิ่มๆท่อมันนิ่มๆ
อ๋อ 2รู มี2รูเนี่ย ไอ้สัสสะดุ้ง
ตกใจปะโถ ออกจริงออกจริงออกจริงไม่ได้รู้แกะโรยเนี่ย มันก็จะออกเสียงนุ่มๆหน่อย
พอ คันนี้เอาไป 229,000 บาทรถปี 18 สภาพนางฟ้าแบบนี้นะคุณจะไปหาที่ไหนไม่มีอีกแล้ว
ใช่
229,000 บาท mt09 เท่าไหร่ เมื่อกี้บอกไป 169,000 บาท และคันสุดท้าย Ninja400 HG
119,000 บาท
สนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์ วันนี้ผมเฮียตี๋จัดให้และ
062-835-2742
นกคลองไผ่ลาไปก่อน
ครับผม
สวัสดีครับ